สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ ปทุมวนารีสอร์ทนะครับ ซึ่งเป็น ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในอำเภอภูเรือ เป็นทั้งที่พักแล้วก็เป็นทั้งร้านอาหารนะครับ และมีร้านกาแฟด้วยบรรยากาศนั้น สวยงามมากเลยครับที่ท่านผู้ชมเห็นที่อยู่ด้านหลังของผมนั้นประดับด้วย ดอกไม้ไม้ดอกนะครับที่มีสีสันที่สวยงามและบรรยากาศในร้าน ของปทุมวนารีสอร์ทนะครับเขาก็จะมี เป็น ลานที่เป็นดนตรีด้วยนะครับมีการเคาน์ดาวน์ในช่วงปีใหม่ด้วยผมจะพาไปชมบรรยากาศ รอบๆนะครับของปทุมวนารีสอร์ทนะครับเดี๋ยวตามผมไปชมเลยนะครับทางเข้าร้านเขาจะมีการคัดกรองนะครับล้างมือแล้วก็วัดแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิด้วยนะครับ ครับบรรยากาศโต๊ะนั่ง อย่างสวยงามโต๊ะใหญ่มาเป็นกลุ่ม ได้เลยนะครับโอ้บรรยากาศดีมากเลย นี่เวทีคอนเสิร์ต นี่ครับบรรยากาศร้านเขาก็จะมีเป็นชั้นนะครับที่นั่งรับประทานอาหารแล้วก็นั่งฟังดนตรีนะครับ ครับท่านผู้ชมครับมุมดีๆมุมสวยๆนะครับที่ปทุมวนารีสอร์ทนะครับ ก็มีให้ท่านผู้ชมได้ เลือก เก็บภาพ ไว้เป็นที่ระลึกเยอะแยะเลยนะครับ มีโอ้โหถ่าย ไม่หมดนะครับเดินชม จนเพลินเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมส่วนที่เป็นรีสอร์ทนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเพลินดีโหมีความสุขนะครับดอกไม้สวยๆมีหลากหลายสีสันเลย นี่ครับพอเราผ่านเข้ามา ด้านในนะครับตรงที่เป็น โซนที่เป็นที่พักที่เป็นรีสอร์ทนะครับของปทุมวนารีสอร์ทนะครับ นี่จะเห็นว่าเป็นรีสอร์ทเป็นหลังๆอย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะจับจองหรือว่าโทรมาสั่งจองได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดหรือว่า ในช่วงหน้าหนาวหรือหน้าไหนก็ได้นะครับตลอด ทั้งเดือนทั้งฤดูนะครับที่ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยของเรานะครับ นี่ครับดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลย ที่ปทุมวนาถ่ายภาพหรือมาทานอาหารกินกาแฟก็ยังดีนะครับ นี่ครับดอกไม้สวยๆงามๆนะครับมีให้ท่านผู้ชมได้มาชมแล้วก็ได้ถ่ายภาพนะครับความสวยงาม ของดอกไม้ภูเรือนะครับ แล้วก็มีจุดที่เราจะได้ถ่ายภาพนี่ครับ โอ้ เนี่ยชิงช้าลังนกอะไรนี่ครับนี่สวยงามมากเลยจุดนี้ เป็นจุดหนึ่งที่ไม่ควรที่จะพลาดนะครับถ้า มาเที่ยวที่ ปทุมวนานะครับรีสอร์ท ก็ต้องถ่ายภาพนี้เก็บไว้เลยนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็น บริเวณที่กางเต็นท์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ที่ของปทุมวนารีสอร์ท หรือว่าจะเป็นเต็นท์ที่เราจะมากางเต็นท์นะครับ บริเวณแห่งนี้เลยนะครับ นี่ครับความสวยงามของดอกไม้นะครับที่ปทุมวนารีสอร์ทนะครับ ดูกันเพลิน ดูและมีความสุขนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะหาที่พักหรือว่าที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่อำเภอภูเรืออีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ผมขอแนะนำก็คือ ปทุมวนารีสอร์ทนะครับ เป็นบรรยากาศที่ ดีๆเลยนะครับ ยิ่งถ้ามาในช่วงหน้าหนาวนะผมว่า มีทั้งที่พักมีทั้งร้านอาหารร้าน คาเฟ่แล้วก็มีทั้งดนตรีฟังด้วยนะครับ รวมอยู่ในนี้หมดเลยไม่ต้องไปไหนเลยนะครับ อยากจะได้ ความสวยงามของดอกไม้สวยๆตรงนี้ก็มีให้นะครับ อยากจะฟังเพลง ที่นี่ก็มีให้ฟังนะครับ หรืออยากจะกางเต็นท์เราก็มีที่กางเต็นท์ให้ หรือว่ามีที่พักเราก็มีให้นะครับ เลือกได้หลาย โซนหลายแบบด้วยนะครับ ที่ปทุมวนารีสอร์ท ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ